ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด ผู้นำชุมชน และประชาชนผู้ประสบอุทกภัย รับมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบเก้า ตำบล ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า เจ็ดพันหกร้อย หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ ทั้งนี้จังหวัด อำเภอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิและภาคเอกชน ได้เข้าไปดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว และขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป